ไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์ครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบัวเชษตำบลบัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานนำจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุรินทร์และอำเภอบัวเชษร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าให้แก่ประเทศไทยและเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเพียงพระองค์เดียว
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะทรงมีพระนามเดิมว่าสินพระราชพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และในปี สองพันสามร้อยเอ็ด ค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเสด็จขึ้นครองราชย์ได้สามเดือนเศษก็ถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเชษฐาธิราชสมเด็จพระบรมราชาที่สามสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้าให้นายศิลป์มหาดเล็กในรายงานเป็นข้าหลวงเชิญท้องตราพระราชสีไปชำระความที่หัวเมืองฝ่ายเหนือซึ่งปฏิบัติราชการได้รับความดีความชอบมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นหลวงยกกระบัดเมืองตากซึ่งช่วยราชการพระยาตากครั้นพระยาตากถึงแก่กรรมก็ทรงโปรดให้เลื่อนเป็นพระยาตากปกครองเมืองตากพระราชกรณียกิจสำคัญของพระเจ้ากรุงธนบุรีนั่นเองค่ะ